ว่าเคยเจอกบเจอเขียดหรืออะไรที่เล็ก สุดแล้วนะ วันนี้เจอเล็กกว่านั้นอีก <laughs> เอาเฮ้ยหายไปไหนวะ
Oh no!
ว้าย ไปไหนลูกไปอยู่ในดงแล้ว เดี๋ยวรถทับ ไปไปอยู่ข้างในไป เร็วอยู่ข้างในไป ดึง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 ไปเดี๋ยวรถทับเป็นลูก ดึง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  เล็กมากอ่ะ ว่าเคยเจออันที่แบบ เล็กสุดๆแล้วนะ แต่นี้เล็กมากเลย